สวัสดีค่ะ KittyHAPPYTAIL นะคะ วันนี้เรามาทำ challenge กันนั่นก็คือ จะให้ลองเอาอาหารแต่ละชนิดเนี่ยมาลองกินกับมายองเนสดู ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่า อันนี้เราก็ได้ทำการแบบว่า เปิดโพลนะใน ไอ จี ให้ทุกคนช่วยกันโหวตว่า คิดว่ามีเมนูไหนหรือว่าอาหารอะไรที่ไม่น่าจะเข้ากับมายองเนส ซึ่งก็มีหลายอย่างเลย มันก็มีคนโหวตทั้งแบบ ต่างๆนานาเยอะมาก ซึ่งเราก็ได้คัดสรรมาเป็นที่เรียบร้อยเป็นทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เมนูด้วยกันนะคะวันนี้ มา เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเมนูไหนจะเข้าไม่เข้าบ้างนะคะ เราจะขอเริ่มต้นที่เมนูนี้ก่อนละกันนะคะ เพราะว่าใส่น้ำร้อนมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วมันก็ค่อนข้างอืดแล้ว <laughs> นี่นะคะ เป็นเมนูเดียวที่ไม่ได้ถ่ายอินเสิร์ตเอาไว้อะไม่เป็นไรหรอก มาเดี๋ยวจะมาชิมให้ดู นี่ บีบลงไปแบบนี้เลย จุกๆ แต่คิดว่าอร่อยแน่นอนทุกคน อุ้ยน่ากินมากอะ คือถ้าคนที่ไม่ชอบอาจจะแบบอีนิดนึงนะ แต่เราว่ามันน่ากินอะคุณ คนดูดิ สีมันจะแบบข้นๆอะ ขอชิมน้ำซุปก่อนละกันนะคะ ผ่านแน่นอน หืม มันจะแบบมันๆนัวๆขึ้นอะทุกคน คือถ้าใครที่ชอบรสสัมผัสแบบครีมครีมหน่อยน่าจะชอบนะ อืม อันนี้คือหนูแบบหนูชอบกินมายองเนสอยู่แล้ว แล้วหนูก็ค่อนข้างชอบอะไรที่มันแบบครีมครีมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ผ่าน ไปลองทำตามกันได้นะคะทุกคน อร่อยมากจริง ต่อไปก็เป็น กระเพรานะคะ กระเพรา อันนี้ก็คิดว่าเข้านะ นี่นะ นี่แล้วเราก็ ใส่มายองเนสลงไปนะคะ แบบนี้ เฮ้ย มันก็ดูดีอยู่นะ นี่ค่ะ จะกินให้ดูนะทุกคน หืม ไม่มีอะไรจะฟินมากกว่านี้ บอกเลยว่าเด็ด ของโปรดชอบมาก โยเกิร์ตสยามดอยคาเฟ่เป็นคนโหวตนี้มา ซึ่งเธอไม่รู้อะไรซะแล้วโยเกิร์ตทาโกวาซาบิใส่มายองเนสคือเมนูโปรดของฉัน แต่คนจะคิดว่าแบบมันกินได้หรอ มันอร่อยหรอ เดี๋ยวกินให้ดู ว่ามันอร่อยนะคะ อันนี้ก็คลุกไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเรากินคนเดียว อืม แบบนี้ สภาพมันก็จะแบบ เออ ไม่ค่อยน่ากินหน่อยนะ แต่แบบมันอร่อยนะทุกคน เดี๋ยวหนูจะเอาไปราดข้าวเลยนะ ไม่รู้จะโชว์ให้ดูดีไหม คือมันก็ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ สุดยอด คือ the best of the best ของวันนี้นะคะ เมนูนี้ ไม่รู้จะเอาตรงไหนมาไม่อร่อยอ่ะสามารถทำตามได้ไม่ท้องเสียหรอก มั้ง ถ้าอยากรู้จริงๆก็ต้องไปลองนะคะทุกคน กล้วยแขกหรือว่ากล้วยทอด คุณเรียกกันว่ายังไง หนูขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าทานคนเดียว นี่ราดไปแบบนี้ อืม ถามว่าเข้ากันไหม คือไม่ต้องใส่ก็ได้อะเปล่าๆก็ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าใส่ไปก็ไม่ได้ทำให้เสียรสชาติแต่อย่างใด มันก็อร่อยนะ อันนี้ เวเฟอร์ ช็อกโกแลต ก็ทำใจไปแล้ว อืม เพื่อคอนเทนต์นะทุกคน อาจจะไม่เข้าก็ได้นะ แต่ก็ไม่อยากคิดในแง่ร้าย ก็ต้องลองดูก่อน <laughs> มันก็ดูดีอยู่นะทุกคน หนึ่ง สอง สาม อืม อืม ดีกว่าที่คิด มันก็เป็นครีมอ่ะ มันก็เป็นครีมครีม แล้วก็ทำมาจากไข่ แต่มันจะมีความแบบรสเปรี้ยวๆหน่อยๆที่มาตัดอ่ะ ตอนแรกคิดว่ามันจะแย่กว่านี้ แต่ว่าอันเนี้ยมันดีกว่าที่คิด เออ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ช่วยกันโหวตกันเข้ามานะคะ ว่าอยากจะให้นำเมนูไหนเนี่ยมาทดลองกับมายองเนสนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับคิตตี้ด้วยนะคะ หรือใครที่อยากจะสนับสนุนคิตตี้นะคะ ในการทำคอนเทนต์แบบนี้ก็สามารถ Donate กันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย